ตอนนี้ก็
However, what we are doing today is working together and sharing our intelligence and working together in cooperation to combat that issue. But no, the statistics would suggest that the trafficking within Australia continues to increase at a high
การดำเนินการแต่ละเครือข่ายมันร่วมกันหลายประเทศนะครับนักค้ายาเสพติดไม่ว่าจากต้นทางในประเทศต้นทางประเทศทางผ่านแบบของเราและประเทศปลายทางที่ออสเตรเลียเนี่ยมันร่วมกันหลายประเทศที่ดำเนินการนะครับอย่างคดีล่าสุดที่ทางศุลกากรจับกุมเฮโรอีนที่ซุกซ่อนในถังสี300กว่ากิโลเนี่ยอันนี้เราก็พบว่ามีคนที่ร่วมตั้งแต่คนจากสปป.ลาวใช่ไหมครับคนไทยเราเองแล้วก็คนที่รับปลายทางที่เป็นแก๊งที่ใหญ่ของออสเตรเลียนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเครือข่ายนี้ก็จะมีหลายชาติที่ร่วมกันทำอยู่
Thank you very much. And please.